ไอ้บอมบอกตัวใด ฮะ ไอ้บอมบอกตัวใด
เดินทางมาถึง
ฮะบอกดังๆ ไอ้บอมบอกตัวใด
บ้าน
เลขตัวไหนไอ้บอมบอกตัวไหนลูก
ในช่วงท้ายนะครับ เบสมันออกแห้งโพด
เพิ่นบอกตัวใดบอกยายสิล่ะ
บอกเลยเลย
ฮะ
โลหนึ่งสอง
ฮะ G อะไร
เอาแหลมขึ้น
G หก
โล
โอเค
โลหนึ่งสองสาม
ชัวร์บองวดนี่ชัวร์บอ
โล โล
ชัวร์
โลหนึ่งสอง
ชัวร์ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
โลหนึ่งสองสามสี่
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอเค ไอ้ไปไอ้ไปมีเลขอีหยังดีๆ ฝากบอก เอฟ ซี บ่ครับ
ไปที่อยู่
อยู่เพียอยู่กรุงเทพครับ
ไปกรุงเทพครับ
ครับ เราเราเอาไปมีมีมีหวยบอก เอฟ ซี บ่ครับ
มี
ตัวใดครับ ขอเลขนะครับงวดนี้ขอเลขนะครับ
ครับ
ตัวใดครับ
ออกหนึ่งกระเป๋า
เอาหยังนะครับ
หนึ่งกระเป๋า
อีหยังเอาเอาชัดๆเบิง
ออกหนึ่งกระเป๋า
ออกหนึ่งหรือเปล่าหนึ่งอีหยังล่ะครับ
เลขกำหา
หนึ่งกับห้า
อะไร
เลขอะไร เอาไอไปจับเลขหยัง
หก
เอาหกอีก
หกแล้วก็ไปจับอีก
เอาโอ้ยเด็กหน่อยเล่นกันค่ะทุกคน
ไปจับอีก
เอาไม่ไม่ไม่เราก็ทำอย่างนี้สิเอาให้มันหมดเลยแล้วก็คนเลคนเลสิลูกแบบเนี้ย
หก นี่เลย
เอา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 ไป
เอา เลขอะไรมา
ไหน
เลข เดี๋ยว เลข เก้า หกเก้า
หกเก้าเอาเอาใส่บันนี้ก็หายเอาไปจับอีกเอาอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็ มา เอาไม่ไม่ไม่หกเก้า
โอ้ยหนอตาย
แล้วก็อะไรจับเลขอ่ะเอามา อ่า เลขอะไรนะ เลขห้าหกเก้าห้า
จริงบ่
จริง
จริงมันจะออกชั่วบ่ครับ
หอกด้วย
มันจะออกด้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าออกเดี๋ยวอีปาเกตเดี๋ยวเดี๋ยวอีปาเกตจะพาไปกินเค
จับอีกเลขหนึ่ง ให้จับ
เอฟ ซี โอเคไหม
จับอีกรอบหนึ่ง จับอีก
เย้
เอาผมเทิงมีศีลเด้อให้งวดนี้หาหนึ่งหนึ่งแหวกแนวออกจากเขาเด้อ
หาหนึ่งหกหนึ่ง โอเค งวดได้นี่สิบหกมิถุนา
ต้นหนาไหมต้น
โอเคครับ
อ่าเบิ่งให้มันดีๆสักก่อนอีพ่อ อ่าถ้าหากว่า อ่าพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดี อ่าบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ก็ดีอ่าถ้าหากว่ามันสิเป็นจริงตัวนี้ขึ้นมาอ่ากับผู้ขาเองก็ขอความดีใจ อ่าขอให้มันเป็นจริง
หก
หก หก หกครับผม
หกครับ
หกมาแล้วครับ
มาแล้วนะครับผม
หกมาแล้ว
สี่ หกสี่
หกสี่ สาม
หกสี่สาม
หกสี่สามเออ
หกสี่สามนะครับซอยกันพิมพ์